บินพอดีแล้วผมจะบินไปเอาไอ้คูณห้าผมก็ดีใจไงเฮ้ยได้แล้วตอนนี้ชนะแล้ว พอจะกดแม่งให้กูทอยลูกเต๋า เพราะว่ากูไม่มีเงินเลย มันไม่ยุติธรรมทำไมไม่มีเงินกู้ค่าเครื่องบินอะ
ต้องมีการ
การ์ดเครื่องบินเหรอ
เออ
ไม่ได้อะ
อย่าไปเชื่อมาริโอเยอะ
เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องรางแล้วนะคะ
ทางคณะ รัฐบาลนะครับต้องต้องมีนโยบายในการที่ปล่อยเงินกู้ในเรื่องของการขึ้นเครื่องบินนะครับเพราะไม่งั้นว่าผู้โดยสารนั้นจะได้รับความเดือดร้อนแทนที่จะได้คูณห้าแล้วก็จะไม่ได้นะครับ
เออเครื่องราง
<coughs> เอาละครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่หน้าคอนซีลเลอร์หรอ ผมก็ไม่ปัดหรอ
ไม่มีอะไรสักอย่างครับออนไม่มา คอนซีลเลอร์เหรออะไรก็ไม่มีอ่ะ แค่นี้ก็พอแล้วหรอละ
จะสั้นมากมาได้เห็น
คุณลืมเปิดไฟให้ผมหรือเปล่าครับเปิดไฟให้ผมหน่อยครับ วันนี้วันเสาร์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
เอ้ย
ซึ่งก็เป็นประจำแบบนี้ทุกวันเห็นไหมครับคนไทยเริ่มเครียดเรื่อยๆมันเป็นไรบ้า
จ้านี่ เน็ตจ้าเนี่ย
เน็ตช้านะฮะเน็ตช้านี่ก็เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะครับเล่นๆอยู่เน็ตหลุดเน็ตช้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมเศรษฐีเกมคุกกี้รันทุกเกม
ไฟไม่ติดอ่ะ
เราประสบปัญหาเดียวกันนะคือเน็ตช้า
ดูสิ
ยิ่งใช้ Wi-Fi แล้วช้านี่ก็เสียอารมณ์นะฮะ
ติดกาวใช่ไหม
หลายเดือนที่เราใช้เป็น เอเป็น สามจี เนี่ยโอ้โห สามจี หลอกลวงไอ้ สามจี ลวงโลก บอกประเทศไทยมี สามจี ผมไม่เชื่อละ เอามาหลอกลวงเราอ่ะ ผมผมให้ครึ่ง G แค่นั้นแหละที่ใช้ทุกวันนี้
จริงเหรอ
อืม
ผมว่าคุณโม้ละ
ผมไม่ที่โม้ผมแค่พูดไปเรื่อย
ทำไมกล้องคุณเอียงจังเลย
แต่ในจอมันตรงไงครับผมก็ก็ก็ตามนั้นเลยครับ
ไอ้เหี้ยกระเบิ้ลบ่อยเกินไปมั้งไอ้สัส
วันนี้วันเสาร์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด